ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 10 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอหาเรื่องไงบรูนี่เปรียบเทียบกับทางด้านของเจ้าหนูไมนูยังกับชไวนี่เลยนะ โดยเบนบรูนี่ตำนานกองหน้าของแมนยูยกย่องคอบบี้ไมนูดาวรุ่งของสโมสรขึ้นไปเปรียบเทียบกับทางเบซาสเตียนชไวสไตเกอร์อดีตมิดฟิลด์คนดังเจ้าหนูวัย 18 ปีก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้พร้อมกับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจซึ่งทางบรูนี่ก็ยกย่องไมนูนะว่ามีความคล้ายกับด้านของชไวสไตเกอร์ในร่างหนุ่มเลยนะ เมื่อถูกถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้ทางด้านบรูนี่กล่าวกับทางด้านของ TNT Sport บอกว่าผมคิดว่าเขาน่าทึ่งมากเลยนะสำหรับเด็กอายุเท่านี้มันเป็นการแสดงของระดับผู้ใหญ่แล้วเมื่อคุณเห็นนักเตะดาวรุ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ปกติแล้วพวกเขาจะก้าวขึ้นมาแบบที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมสักเท่าไหร่นักเขาทำให้ผมนึกถึงบาสเตียนสตาไวสไตเกอร์วัยหนุ่มในเรื่องของวิธีการเล่นและดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจถูกต้องอยู่เสมอดังนั้นผมคิดว่าเขาจะมีอนาคตที่สดใสในครั้งนี้มากโขเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้บรูนี่กำหนดอนาคตของเจ้าหนูคนนี้เอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีจะว่ายังไงเมื่อทางเรือโผล่แย่งชิงเนโต้ปีกเนื้อหอมหมาป่าในครั้งนี้ด้วยนะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของเปโดเนโต้ปีกทีมชาติโปรตุเกสของทางด้านวูฟตันวันเดอร์ที่ส่อแววจะย้ายทีมตลาดรอบหน้าสูงมากเลยนะซึ่งทางด้านของเดอะเทเลกราฟ สื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าเนโต้นั้นได้รับความสนใจจากทางด้านหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางด้านของลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลและก็แมนยูจับตามองอยู่ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งนิวคาสเซิลก็หวังจะทุ่มเงินปาดหน้าและล่าสุดเองนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็พร้อมจะเข้าร่วมแย่งชิงปีกตัวเก่งของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในครั้งนี้ด้วยซึ่งการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชื่นชอบผลงานและก็จุดเด่นในเรื่องของความเร็วจัดจ้านและมีทีเด็ดอยู่ที่การแอสซิสต์และก็ไม่ได้มีปัญหากับการจ่ายค่าตัวระดับ 60 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายในซัมเมอร์ปีนี้ ก่อนหน้านี้ทางด้านลิเวอร์พูลเอาจริงเอาจังที่จะคว้าตัวเนโต้ฐานะตัวแทนของโมเมดซาลาห์ที่อาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์เช่นเดียวกันแต่ว่านิวคาสเซิลเองก็พร้อมทุ่มงานหนักนะฮะเสริมทัพอีกครั้งในตลาดรอบต่อไปเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งหลังจากที่ผลงานของทีมตกต่ำลงไปมากมายในฤดูกาลนี้สำหรับทางด้านของทางวูฟตันก็ยอมรับว่าการขายเนโต้ในช่วงซัมเมอร์นี้นั้นหากได้ค่าตัวระดับที่พอใจซึ่งคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว 60 ล้านปอนด์เพื่อรักษาสมดุลทางการเงินของสโมสรให้สอดคล้องกับกฎของพรีเมียร์ลีกขณะที่สัญญาของปีกวัย10 ปีรายนี้ยังมีอายุยาวๆนะฮะอยู่ถึง 2027 เลยก็ว่าได้ในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเทนฮากเผยเหตุผลยุติในการยืมตัวเจ้าหนูเบรกิลอนโดยเอริกเทนฮากและผมนายใหญ่ของแมนยูเผยเหตุผลที่ตัดสินใจยุติเรื่องการยืมตัวเซอร์คิโอเบรกิลอนเนื่องจากว่าได้รับการยืนยันแล้วว่าแบ็กซ้ายของทีมนั้นจะฟิตสมบูรณ์กลับมาในครั้งนี้ซึ่งงานนี้เลกิลอนเล่นกับทางด้านของปีศาจแดงด้วยสัญญายืมตัวจากทางด้านของสเปอร์แต่ว่าไม่ได้โอกาสในการลงเล่นมากมายนักจนกระทั่งสโมสรตัดสินใจยุติการยืมตัวส่วนตัวแข้งวัย 27 ปีรายนี้ก็ไปเล่นกับทางด้านของเบรนฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวนะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเมื่อทั้งรุกชอและก็ไทเรลมาเลเซียต่างก็บาดเจ็บและก็ยังไม่สามารถจะกลับมาช่วยทีมได้ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ทีมขาดแบ็กซ้ายอาชีพซึ่งทางด้านของเชนฮากยอมรับว่าหงุดหงิดใจพร้อมชี้แจงเหตุผลที่ปล่อยเลกิลอนกลับไปโดยในช่วงเดือนธันวาคมเรามีการคุยกันทั้งภายในทั้งเรื่องของการแพทย์และการปฏิบัติงานของสตาฟเทนฮากก็ได้กล่าวพวกเขารับรองกับผมว่าทั้งคู่จะฟิตสมบูรณ์แบบในช่วงเดือนมกราคมนี้ดังนั้นคุณจะมีฟูลแบ็กทางด้านซ้าย2คนฉะนั้นคุณยังคงมีคนที่3อีกเรกิลอนดังนั้นผมต้องทำให้1คนผิดหวังเสมอเราพูดกันถึงหนึ่งในเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจมากที่สุดในครั้งนี้คุณสามารถยอมรับได้ตำแหน่งที่ไม่มีนักเตะให้ใช้งานแต่เมื่อทั้งสองคนไม่พร้อมตลอดฤดูกาลนั้นเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากเพราะมันจะเป็นเรื่องยากเลยนะที่จะจัดการได้ฐานะทีมเราจัดการกับมันด้วยวิธีการที่ดีที่สุดนะแต่แน่นอนนะว่ามันเป็นความเสียหายตำแหน่งแบ็กซ้ายเราเจอกับอาการบาดเจ็บทั้งสองคนเกือบจะทั้งฤดูกาลแล้วซึ่งผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนปีที่แล้วพวกเขาเจอเรื่องเดียวกันและพวกเขาก็ไม่สามารถรับมือกับมันได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสแจ้งเหตุผลมอบลูกโทษนี้ให้กับทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดในการซัดจุดโทษในครั้งนี้ โดยกันที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับทางกัปตันทีมแมนยูได้เผยกับทางสื่อหลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดกำราบเอเวอร์ตัน 2-0 ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมถึงการมอบหน้าที่สังหารลูกโทษที่ 2 ในเกมนี้ให้กับทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดรับผิดชอบนะโดยแมนยูเองเก็บ 3 แต้มเต็มในเกมที่บุกกับทางด้านของเอเวอร์ตันได้สำเร็จโดยพวกเขาเองนั้นอาศัยความจัดจ้านของอาริอันโด กานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาทำให้ทีมได้2ลูกโทษนะฮะในครึ่งแรกโดยทางด้านของเฟอร์นันเดสทำหน้าที่ไม่พลาดแต่ครั้งที่ 2 เขาสร้างความสงสัยด้วยการมอบหน้าที่นี้ให้กองหน้าทีมชาติอังกฤษจัดการแทนซึ่งแน่นอนว่าเรารู้ดีนะว่าเราต้องชนะทุกเกมที่เราออกนำเรารู้อันดับของเราในลีกและมันไม่ดีพอสำหรับเราเราต้องการพยายามจะคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกเรารู้ว่ามันยากแต่ว่าเราเองนั้นต้องชนะในเกมแบบนี้ เราต้องชนะทุกทีม เราจะไม่ชนะฟูแล่มมันไม่ดีพอ จากนั้นเราก็ออกไปเยือนซิตี้และเราไม่ชอบเลยว่าชนะ 2 เกมติดต่อกัน มันแย่ อาร์เซนอลวิลล่ามีผลงานที่ดีในตอนนี้ สเปอร์ก็เล่นได้ดีเช่นเดียวกัน มันยากมากขึ้นสำหรับเรา เราเจองานยากกว่าทั้ง2ทีม แต่เราเองจะเดินหน้าต่อไปสำหรับการมอบโอกาสให้กับทางด้านของแรชฟอร์ดสังหารลูกโทษลูกที่ 2 ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสได้เปิดเผยนะว่าเรานั้นต่างก็ยิงลูกโทษทั้งคู่ ผมถามมาคัสว่าอยากทำหน้าที่นี้ไหม และเขาบอกว่าเขามั่นใจ เขาเป็นหนึ่งในคนที่ยิงลูกโทษที่ผู้จัดการทีมเลือกเอาไว้ ผมเองนั้นรู้สึกว่าผมยิงไปแล้ว1ลูก แรสซี่จึงควรได้ยิงภายใต้การยิงประตูในการยิงจุดโทษในครั้งนี้แต่ผมเป็นการแบ่งกันฮะในสไตล์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ถือว่าใครก็ได้นะผมได้หมดในตอนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเล่นได้เจ้านายสั่งอาริอันโดกานาโชสุดปลาบปลื้มใจแฟนแมนยูตะโกนเรียกชื่อในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของอาริอันโดกานาโชนะฮะปีกตัวจี๊ดของแมนยูเปิดใจเลยนะว่าเหมือนฝันที่ได้ยินแฟนบอลทั้งสนามตะโกนเรียกชื่อของตนเองอย่างกึกก้องในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามสยบเอเวอร์ตัน 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวนั้นร่ายฟอร์มเด็ดช่วยทีมได้ 2 ลูกเต็มๆโดยกานาโชโชว์ฟอร์มในเกมต้อนรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินได้อย่างน่าประทับใจด้วยการทำให้ทีมได้ 2 ลูกจุดโทษซึ่งทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับมาคัส แรชฟอร์ดแบ่งกันสังหารไม่พลาดนะฮะโดยหลังจบเกมดาวเตะเลือดฟ้าขาวรายนี้ระบุว่าเล่นตามแผนที่ทางด้านของเอริก เทนฮากกำชับและก็ได้ผลจะทำให้ทางด้านของสาวกเรดนามีนั้นต่างก็พากันชื่นชมด้วยการตะโกนเรียกชื่อเขา เราแพ้เกมลีก 2 นัดหลังสุดมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราชนะเราต้องการจะเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าดังนั้นผมจึงแฮปปี้กับชัยชนะในเกมนี้ปีกทีมชาติอาร์เจนตินาก็ได้กล่าวต่อนะฮะตอนนี้ทางด้านผู้จัดการทีมบอกกับทางทุกเกมว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศเราต้องชนะทุกเกมเราคือแมนยูเราทำงานเกมนี้ได้อย่างลุล่วงอยู่แล้วโดยผู้จัดการทีมต้องการจะให้ผมเล่นแบบดวลเดี่ยวกระชากบอลและก็ยิงประตูผมทำให้ทีมได้2ลูกโทษบอกได้เลยว่างานนี้มันสำคัญเป็นอย่างมากมันเหมือนกับเป็นฝันแฟนบอลทั้งสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตะโกนชื่อผมมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากและผมภูมิใจและผมก็มีความสุขเป็นอย่างมากในขณะนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะเป็นอะไรที่คนดูอย่างผมยังรู้สึกขนลุกไม่หายเลยนะครับผมลูก2ลูกนั้นมันสุดยอดจริงๆนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นฮะขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ